นายอรรคเดช มาตภาพ อายุ สิบแปด ปี บิดาชื่อนายประเทืองมาตภาพ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี มารดาชื่อนางสาวลำเยาปาสาจะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี มีพี่น้องร่วมมารดาหนึ่งคน ผมเป็นลูกชายคนสุดท้อง และมีพี่สาวชื่อนางสำเนียงมาตภาพ อายุ ยี่สิบหก ปี ปัจจุบันผมอาศัยอยู่บ้านหนองแมวโพง บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหก หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่ยากจน และประสบปัญหาทางด้านการเงินมาก พ่อของผมติดเหล้ามาก และชอบเล่นการพนันไก่ชน จนไม่มีเวลาดูแลครอบครัว พ่อเล่นการพนันจนไม่กลับบ้าน สามวันบ้าง เจ็ดวันบ้าง และเคยมีเรื่องทะเลาะกับลูกเมีย โดยเฉพาะกับผม ซึ่งต้องรองรับอารมณ์พ่อบ่อยๆ ผมเคยคิดว่าทำไม ครอบครัวเราถึงไม่มีความสุข เหมือนกับครอบครัวคนอื่นเขาบ้าง แทนที่พ่อจะเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็กลายเป็นผมกับแม่ ที่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวแทน ซึ่งทำให้แม่ของผมต้องทำงานหนักไม่มีเวลาได้พักผ่อน ผมกับแม่ต้องตื่นตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตีสามทุกวัน ขี่รถเก่าๆ ระยะทางไปกลับรวมๆสามสิบกิโลเมตร เพื่อไปซื้อของที่ตลาดมาขายในหมู่บ้านทุกวัน มาถึงก็รีบก่อไฟ นึ่งข้าว ย่างไก่ และเตรียมสิ่งของให้เรียบร้อย ก็จะสว่างพอดี จึงได้เตรียมอาหารตักบาตรเช้าทุกวัน และเดินทางไปโรงเรียน และรีบกลับมาช่วยแม่ล้างถ้วยจาน และทำงานบ้าน ผมช่วยแม่ทุกอย่างที่ทำได้ ช่วยดูแล ช่วยบอกการบ้านน้อง เพื่อให้แม่สบายใจ เมื่อเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
เงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มีเลย พี่อะไม่สงสารลูกมันมั่งเหรอ
ข้าไม่สน เอามา จะไปกินเหล้า
เงินอะไรฉันไม่มี พี่ไม่รู้เลยเหรอว่าตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว หมด หมดทั้งบ้าน หมดทั้งนา ไหนจะหนี้ที่เราไปกู้ยืมเข้าไปอีก พี่จะเลิกกินเหล้าหรือไม่เลิก
เฮ้ย ไม่เลิก
พี่จะเลิกหรือไม่เลิก ถ้าพี่ไม่เลิกกินเหล้า นั้นเราเลิกกัน
เฮ้ย รำคาญเว้ยรำคาญ เฮ้ย
ผมช่วยแม่ทุกอย่างที่ทำได้ ช่วยดูแล ช่วยบอกการบ้านน้อง เพื่อให้แม่สบายใจ เมื่อเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน ผมเห็นแม่ร้องไห้บ่อยๆ ผมคิดอยากจะหนีออกจากบ้าน แต่ก็เป็นห่วงแม่กับน้อง เมื่อจบป หก ผมจึงตัดสินใจขอแม่ออกจากบ้านเพื่อมาศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนโพนทองวิทยายน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อแยกตัวให้ห่างจากพ่อออกมา ต่อมาได้มาศึกษาต่อ ที่วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โดยตั้งใจศึกษาเล่าเรียนในสาขาที่ตัวเองชอบ ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม นายอรรคเดช มาตภาพ ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับการใช้ภาษาไทยดีเยี่ยม มีความมั่นใจในตัวเอง สามารถให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์ ช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ รายการวินวินวอร์ไทยแลนด์ซีซั่นสอง มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
โพนทอง ธุรกิจโพนทองเซฟตี้แคปหมวกกันน็อกติดชุดกันโกรธธุรกิจของเราเปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษา ฝึกอาชีพ สร้างรายได้ในระหว่างการเรียน และขอขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำการแสดงวัฒนธรรมต้อนรับนักศึกษาแลกเปลี่ยนไทยจีน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ให้ยั่งยืน เช่น เป็นผู้นำเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สวนพฤกษศาสตร์ดงมะอี ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน นายอรรคเดช มาตภาพเป็นผู้ที่มีทักษะในการใช้ชีวิตที่ดี และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้เป็นบุคคลที่มีความฉลาด รอบรู้ รู้จักเลือกการดำรงชีวิตที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีในสังคม พร้อมทั้งเป็นผู้ที่มีความสามารถนำทรัพยากร ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยี มาใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจนเป็นที่ประจักษ์และได้รับความไว้วางใจ ด้านสุขภาพอนามัย สุขภาพอนามัยที่ดีต้องมาจากร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถปรับตัวให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข เป็นผู้รักสุขภาพ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ได้ใช้เวลาว่างในการซ้อมวิ่งในตอนเช้าและตอนเย็น และได้มีการร่วมกิจกรรมเพื่อสุขภาพ เมื่อเขาสุขภาพดี ก็อยากให้คนอื่นสุขภาพดีด้วย จึงอาสาเป็นผู้นำการออกกำลังกายในตอนเช้าและตอนเย็น และได้มีการร่วมกิจกรรมเพื่อสุขภาพ เมื่อเขาสุขภาพดี ก็อยากให้คนอื่นสุขภาพดีด้วย จึงอาสาเป็นผู้นำการออกกำลังกายในตอนเย็นที่สวนสุขภาพ ชักชวนเพื่อนๆ ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเป็นประจำ และเล่นดนตรีในยามว่าง ส่งผลให้มีสุขนิสัยที่ดี เป็นผู้ห่างไกลจากยาเสพติดทั้งปวง เป็นประธานสร้างสรรค์ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่คนทั่วโลก ด้านการประพฤติคุณธรรมจริยธรรม นายอรรคเดชมาตภาพ เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ มีความกตัญญูกตเวที มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบ มีความประพฤติดีงาม รวมทั้งกล้าแสดงออกในด้านบวก เพื่อเป็นแบบอย่างเยาวชนที่ดี ด้วยการอุทิศตนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ เป็นผู้ชักชวนเพื่อนๆ ห่อข้าวกลางวันมาจากบ้าน มาทานร่วมกัน เพื่อลดภาระของผู้ปกครอง รู้จักประหยัดอดออม มีการบันทึกการใช้จ่ายประจำวัน มีบัญชีเงินฝากประจำกับธนาคาร และเป็นแกนนำโครงการจดบันทึกตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการจดบันทึกอย่างสม่ำเสมอ มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์อย่างสูงยิ่ง ด้วยการสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อเป็นกำลังพลสำรองของประเทศอย่างเข้มแข็ง ในช่วงปิดภาคเรียนของผม ได้มีโอกาสบวชเรียนที่วัดป่าศรีโพนทอง ในขณะที่บวชเรียนธรรมะ ผมตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีโยมอุปถากด้านการศึกษาเล่าเรียน ผมก็เชื่อฟังคำสั่งสอนพระอาจารย์ ในช่วงเปิดภาคเรียน ผมก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ระดับชาติ คณะกรรมการสภาลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ รุ่นที่หนึ่ง ระดับภาค ปฏิคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัด นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับอำเภอ ประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอโพนทอง ประธานชมรมเยาวชนจิตอาสาอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระดับตำบล ประธานเด็กและเยาวชนตำบลหนองใหญ่ ระดับสถานศึกษา นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประธานเพจอาชีวะโชว์พราวมานีมีข่าวเจนสอง ประธานชมรมลูกเสือวิสามัญ ประธานชมรมนักศึกษาวิชาทหาร หัวหน้าโครงการหารายได้ระหว่างเรียน หัวหน้าห้องสามปีการศึกษาต่อเนื่อง ความสามารถพิเศษของผม คือเป็นพิธีกรในงานต่างๆ วิทยากรกระบวนการ กล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย การถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ การทำเพจอาชีวะโชว์พราวมานีมีข่าวเจนสอง ส่วนที่หนึ่ง ลักษณะพื้นฐานของนักเรียนนักศึกษา ด้านการศึกษาเล่าเรียน นายอรรคเดชมาตภาพ เป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้ ทักษะพื้นฐานตามระดับการศึกษา อยู่ในเกณฑ์ดีมาก เกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดหกหก มีความขยันหมั่นเพียร ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอ มีการพัฒนาตนเอง สร้างความรอบรู้ ด้วยการศึกษาข้อมูล จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ส่งผลให้เป็นผู้ที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดี ทุกๆภาคเรียน เป็นนักศึกษาที่รู้จักคิดและแก้ปัญหาด้วยตนเอง สามารถวางแผนการทำงาน และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างดี ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศสวดธรรมจักรหมู่ รางวัลชนะเลิศกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย รางวัลชนะเลิศ ชุดคัดกรองตรวจสอบ วัดอุณหภูมิร่างกายอัตโนมัติ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการประกวดสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ รางวัลชนะเลิศออกแบบแผ่นพับ ด้วยโปรแกรม Photoshop รางวัลชนะเลิศ สมาชิกดีเด่น โครงการภายใต้การนิเทศ ระดับสถานศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาค และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสอง โล่รางวัลชนะเลิศ โครงการหารายได้ระหว่างเรียน โพนทอง Level and Safety Cap ระดับชาติ ระดับ ห้า ดาว สอง ปีการศึกษาต่อเนื่อง รางวัลชนะเลิศ สาม โล่รางวัล คือ แข่งขันทักษะปืนโรมันชาย ทดสอบกำลังใจชาย และหมู่ดีเด่นชาย ในงานชุมนุมลูกเสือวิสามัญอาชีวศึกษาระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบ ระหว่างวันที่ สองถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ รางวัลรองชนะเลิศ หมู่ลูกเสือวิสามัญมาตรฐานดีเด่น ค่ายย่อยที่สาม หมู่บ้านอาชีวศึกษาหนึ่ง งานชุมนุมลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ ในโอกาสร้อยปี การลูกเสือวิสามัญโลก ตัวแทนประเทศไทย ในการให้การต้อนรับ นักศึกษาแลกเปลี่ยนไทยจีน ทำหน้าที่มัคคุเทศก์นำเที่ยว เจดีย์ชัยมงคล พิธีกร และการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แสดงถึงความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทย สามารถเป็นแบบอย่างของผู้อื่นได้ ตัวแทนสถานศึกษา รับโล่รางวัลเกียรติบัตร สถานศึกษาประชาธิปไตย ส่งเสริมคุณธรรม และวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน จากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แกนนำสถานศึกษาคุณธรรม จัดนิทรรศการการแสดงผลงาน และรับโล่รางวัลสถานศึกษา คุณธรรมต้นแบบ อาชีวศึกษาระดับชาติ สอบไล่ได้ทำศึกษาชั้นตรี และทำศึกษาชั้นโท ใบประกาศพระราชทานในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ได้รับรางวัลจากราชวงศ์จำนวนสี่รางวัล หนึ่ง รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ในงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เดินวิ่งการกุศลครั้งที่สาม สอง รางวัลชนะเลิศ เพจสร้างสรรค์อาชีวะโชว์พราว มานีมีข่าว ครองถ้วยรางวัล พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาท สาม เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มอบรางวัล เยาวชนผู้ได้รับคัดเลือกและยกย่องว่ามีความประพฤติดี และเงินทุนการศึกษา สี่พัน บาท สี่ จิตอาสาทันตกรรมพระราชทาน จิตอาสารับลงทะเบียน กรอกประวัติผู้รับบริการตรวจรักษาร่วมกับหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยความจงรักภักดีในฐานะประธานสภาเด็กและเยาวชน เขาได้นำเยาวชนทำจิตอาสา เตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ในการเสด็จพระราชดำเนิน บำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าไตร และเครื่องสังฆทาน ณ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้นำผลงานแสดง และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พร้อมน้อมนำพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจนประสบผลสำเร็จ ได้รับเชิญให้สัมภาษณ์ออกรายการโทรทัศน์ ช่องอมรินทร์ทีวี สามสิบสี่ รายการวินวินวอลไทยแลนด์ซีซั่นสอง สิ่งประดิษฐ์หมวกกันน็อกติดชุดกันฝน ได้รับการจดอนุสิทธิบัตรและคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ออกรายการวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube อมรินทร์ทีวี ซึ่งถือว่านายอรรคเดช มาตภาพเป็นแบบอย่าง สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนมากกว่าล้านคนทั่วโลก
เรารักอาชีวศึกษา ศรัทธาปณิธานเปี่ยมล้น อาชีวะก้าวไกลสู่สากล สร้างชนสร้างไทยรุ่งเรือง